สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสลามกันนะคะ วันนี้ไม่มาทำ Roblox นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย กดบวกสลามนะคะ เดี๋ยวเราปิดเสียงไว้เนาะเดี๋ยวค่อยมาเปิดเสียงตอนเราทำเสร็จนะคะ อย่างแรกเราเอาไหนก็ได้นะพี่จะเลือกเป็นกราวขุ่น แล้วก็ใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้อะไรไม่รู้นะ <laughs> เขาก็ให้เราใส่นั่นแหละ นี่แล้วเราก็คนโคสลาม อุ้ยอันนี้โฆษณานะคะ อันนี้พี่ไม่อยากตัดต่อนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน พี่จะสุ่มแบบเงียบๆ สุ่มได้แล้วค่ะ เราได้สุ่มนะคะ เราสุ่มได้สี สีเขียวนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราสีเขียวนะคะ พี่ก็ยังไม่เคยลองสีเขียวนะ โอ้โห สีเขียวแบบแจ่มมากทุกคน อืมเราจะเลือกเป็นตัวอะไรดี เอาผลไม้แล้วกันค่ะ นี่เป็นเกมสลามนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะมาบอกนะว่าเป็นเกมอะไร เกมนี้สนุกมากๆเลย ใครแพ้สลามก็สามารถมาเล่นเกมนี้กันได้นะ เหมือนแบบเราเล่นสลามเลย นี่ถ้าใครไม่อยากใส่อีกก็กด not นะคะ พี่ก็ไม่อยากใส่อีกนะ นี่เย้ ได้สลามแล้วค่ะ โอ้โห นี่นะคะ นี่จะเป็นเอ่อโฆษณานะ โฆษณาอาจเยอะนิดนึงแต่บอกเลยสนุกมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราเปิดเปิดเสียงตามที่บอกกัน เป็นไง มันมีหลายเสียงนะคะ แต่พี่อยากเลือกเป็นเสียงเนี่ย ดี สวยอ่ะ อุ้ยเผลอแคปค่ะ เย้ ก็จะได้เหรียญแบบนี้นะคะ นวดกี่ครั้งก็ได้เลย ตามสบายเรานะคะ อืม ถ้างั้นเดี๋ยวเรานวดแค่นี้แหละเนี่ย มันเหมือนจริงมากเลยนะ กดกี่นิ้วก็ได้ค่ะ โอ้โห โฆษณานะคะ ปิดเสียงนะคะ โอเค ปิดเสียงเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่นหนึ่งตานะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ อี พี สองกันนะคะทุกคน เดี๋ยว อี พี สองเราพรุ่งนี้นะ ใครเนี่ยที่จะเตรียมตัวรอแล้วก็ไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปนี่คือหน้าตาแอปค่ะ นี่นะคะ นี่คือหน้าตาแอปนั่นเองค่ะ ทุกคนคงจำได้นะ ไปโหลดกันได้เลยค่ะ สนุกมากๆเลย ถ้างั้น วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมา อย่าลืมมารอ อี พี สองนะ